สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 304 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับพี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็จะนำพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นพระพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับวัดระฆังนะครับเอามาแบ่งปันพี่ๆ FC เอามาให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับพี่ๆนะท่านที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด กระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับพี่ๆ มาชมกันเลยนะครับอ๋อผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับพี่ๆนะผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับท่านซื้อจริงผมส่งจริงแน่นอนท่านซื้อจริงผมส่งจริงแน่นอนนะครับชื่อนี้ช่องนี้ช่องถอนพระเครื่องเชื่อใจได้นะครับผม มาชมกันเลยนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ ทรงเจดีย์นะพี่นะเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์ ต้องบอกว่าองค์นี้เป็นพระที่ลงรักน้ำเกลี้ยงมานะพี่นะเป็นลงรักน้ำเกลี้ยงมาแล้วก็ ดูลักษณะแล้วเหมือนจะเลี่ยมเปิดหน้าปิดหลังนะครับเลี่ยมเปิดหน้าปิดหลังนะครับเนี่ยเพราะว่าด้านหลังเห็นไหม ด้านหลังเขาจะแบบ คลุมความ ฝ้าคล้ำๆหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีพวกลักน้ำเกลี้ยงตามซอกนะครับ แต่ดูด้านหลังพี่เห็นไหมมวลสารโอ้โหนี่ไม่ต้องห่วงเลยมวลสารนะครับ นี่ ปีเห็นไหมรอยแบบบินปีออกนะครับเห็นไหมดูมวลสารนี่พี่ ดูด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับเส้นซุ้มนะครับ ทรงเจดีย์ก็เป็นความสวยนี่ก็จะลองพิมพ์ใหญ่ลงมานะครับ เส้นซุ้มใหญ่เห็นไหม ฟืบตกขอบฝั่งนี้นะครับใบหน้าองค์ตัวเนี้ยอันเนี้ย ผมดูแล้วนะครับผมพิจารณาแล้วน่าจะ เนื้อหลุดล่อนออกตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับเนื้อหลุดล่อนออกตั้งแต่ดั้งเดิมนะน่าจะเป็นมวลสารก้อนใหญ่ๆแล้วก็มันหลุดล่อนออกไปนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเขาเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม เป็นความแห้งเนื้อเดียวกันแบบ เก่ากับเก่าเท่ากันกับไอ้ข้างนอกเลยนะครับเนี่ย เห็นไหม ดูวงแขนนะครับนี่เห็นไหมวงแขนสวยงามวางแขนหักศอกลงมาอยู่ฝั่งนี้ฟุบนะครับ นี่มีอะไรนะเขาเรียก เท้าด้วยนะพี่นะเห็นไหม เป็นร่องเท้าเท้าโผล่ตรงนี้ด้วยนะเห็นไหม ฐานนะครับฐานชั้นที่1นะครับเหมือนหัวเรือนะครับเหมือนหัวเรือ ฐานชั้นที่2นะครับเนี่ยเหมือนลูกศรนะเห็นไหมเหมือนลูกศรเลยคมชัดลึกนะครับนี่ ฐานชั้นที่3ก็ เหมือนไอ้ฐานหมอนนะครับเห็นไหม แล้วดูความเก่านะพี่นะดูความเก่าเห็นไหมครับเห็นไหม ดูรอยหลุดล่อนของมวลสารนี่เห็นมวลสาร นี่ครับรอยหลุดล่อนของมวลสารแล้วดูเนื้อนะครับเห็นไหม เนื้อเป็นจ้ำๆเป็นก้อนๆเลยนะพี่นะเห็นไหม องค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระแทบจะไม่สึกเลยนะพี่นะจะบอกว่าไม่ได้ผ่านการใช้เลยก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าพระเนี่ยผมดูแล้วเป็นการเลี่ยมเปิดหน้าปิดหลังนะครับเลี่ยมเปิดหน้าปิดหลังนะครับเนี่ยเห็นไหม แล้วดูด้านหลังเลยพี่เห็นไหมดูเม็ดมวลสาร ดูเม็ดมวลสารพี่เป็นก้อนๆก้อนๆเลยเห็นไหม นี่พวกรักน้ำเกลี้ยงก็จะซึมลงไปนะครับเนี่ยรักน้ำเกลี้ยงก็จะซึมลงไป เห็นไหมพี่ดูมวลสารนี่เนี่ยเห็นไหม โอ้องค์นี้ก็ถือว่าเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับเนื้อหามวลสารจัดจ้านมากนะพี่นะ เนื้อหามวลสารจัดจ้านมากนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดที่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะพี่ๆนะ 8,500 บาทนะครับใครได้ไปโคตรคุ้มอะพี่บอกเลย โคตรคุ้มอะครับคุ้มสุดๆนะพี่นะนี่มวลสารโอ้โหนี่พี่ไม่ด้านข้าง ตัดเรียบร้อยสวยงามเห็นไหม เห็นไหมด้านข้าง โอ้ตัวนี้ก็เนื้อหลุดล่อนออกไปนะครับ เห็นไหมด้านบน ด้านล่าง องค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันที่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 099-634-1275 นะครับส่วน ID Line แอดไลน์ได้ที่ TTN 987 องค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันที่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะพี่ๆนะ เดี๋ยวมาซูมเนื้อใกล้ๆนะพี่เดี๋ยวเรามาส่องเนื้อใกล้ๆเห็นไหม เห็นไหมครับดูความเก่าเห็นไหม พวกรักน้ำเกลี้ยงพวกอะไรก็จะซึมเข้าไปตามรูนะครับ ซึมเข้าไปตามรูที่มีรูให้เขา ซึมเข้าไปนะพี่นะ เห็นไหมครับนี่มวลสารอยู่ตรงหน้าอกเลยนะครับนี่ ไหมเนื้อเดียวกันเลยไหมพี่เก่าเนื้อเดียวกันเลยแสดงว่าเขาหลุดล่อนมาตั้งแต่เดิมนะครับ นะครับพี่ๆนะเห็นไหม นี่มวลสารเห็นไหมพี่ พี่เห็นมวลสารไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับนี่ องค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันที่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชอบ ดูแล้วถูกใจก็ทักทายกันมาได้เลยนะครับ ดูด้านหลังกันนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม ด้านหลังเนื้อเป็นก้อนๆก้อนๆเลยพี่โอ้โหนี่ ไหม ข้างหน้ายังว่าเป็นก้อนๆแล้วข้างหลังยังเยอะอีกนะครับเยอะกว่าอีกนะพี่นะเห็นไหม เห็นไหมครับโอ้โหนี่ โคตรสุดอ่ะพี่โคตรสุดอ่ะบอกเลยนะครับบอกเลยโคตรสุดพี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมรักแม่ดำๆ ไหมพี่ เห็นดูด้านข้าง ไหมด้านข้างตัดเรียบร้อยสวยงามไหมพี่ องค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันที่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับ ดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 099-634-1275 นะครับ ส่วน ID Line แอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ